หงแดงลิเวอร์พูลล็อกเป้ากองหน้าฟอร์มแรงรายนี้หวังดึงกระชากตัวมาทดแทนดาร์วินนูนเยสและดีโก้โชตาประสานงานโมซาลาห์ป้องกันแชมป์ premierleague ในฤดูกาลหน้า สวัสดีทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงของจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้อยู่กับผมแป๊บเหมือนเดิมยังมีข่าวสารรวมไปถึงคอนเทนต์จากลูกหนังทั่วโลกมาอัปเดตครับก่อนที่จะไปตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงของพวกเราทุกช่องทางของเราด้วยนะครับโดยเรื่องราวที่เราจะไปพูดถึงวันนี้ก็ขอไปเกาะติดสถานการณ์ของพลพรรคหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่เตรียมจะฉลองแชมป์ฟุตบอล premierleague อังกฤษฤดูกาลนี้ครับหลังจากที่เกมล่าสุดก็เปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับขณะที่คู่ปรับหรือว่ารองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลดันสะดุดนะครับเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งหนึ่ง ก็ทำให้โอกาสของลิเวอร์พูลฤดูกาลนี้แทบจะไม่พลาดเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับฝั่งของบอร์ดบริหารรวมไปถึงอาร์เนอร์สล็อตก็วางแผนสำหรับฤดูกาลหน้าไว้เรียบร้อยแล้วนะครับโดยล่าสุดพวกเขาก็เพิ่งต่อสัญญาฉบับใหม่กับโมซาลาห์ยอดดาวยิงพวกเขาออกไปอีกสองปีนะครับเร็วๆนี้มีโอกาสสูงครับที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ของเฟอร์กิลฟันไดออกไปอีกเช่นเดียวกันนะครับก็จะทำให้เสาหลักในแนวรับแล้วก็ในแนวรุกของลิเวอร์พูลยังคงเป็นฟันไดรวมไปถึงโมซาลาห์แต่อย่างไรก็ตามนะครับนักเตะที่ฟอร์มไม่ดีก็มีโอกาสสูงที่ถูกปล่อยตัวออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นดิโก้โชต้าที่มีการบาดเจ็บรบกวนเยอะเหลือเกินนะครับขณะที่ดาวิดนูนเยสพอได้รับโอกาสก็ไม่สามารถแบกทีมได้ก็มีโอกาสสูงมากๆนะครับที่ทั้งสองคนจะเก็บกระเป๋าย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์นะครับโดยลิเวอร์พูลเองก็มีข่าวที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับเพราะว่าบิลสื่อดังของทางเยอรมนีก็ได้ออกมายืนยันแล้วก็มีการออกมาเปิดเผยนะครับว่าทางลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจของฮูโก้เอคิติเก้หัวหอกฟอร์มแรงของไฮน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตนะครับโดยดาวยิงรายนี้เป็นดาวยิงที่อายุน้อยแล้วก็ฟอร์มการเล่นดีมากๆนะครับอายุเพียงแค่ยี่สิบสองปีเป็นดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรุ่นเล็กนะครับในฤดูกาลนี้เขายิงประตูให้แฟรงก์เฟิร์ตทุกรายการไป ยี่สิบเอ็ด ประตูกับอีกเก้าแอสซิสต์นะครับถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากๆล่าสุดเขาก็ยิงประตูบนเกาะอังกฤษนะครับโดยยิงประตูใส่ท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็เป็นการแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขามีแววมากๆนะครับจุดเด่นของเอคิติเก้ก็คือเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงนะครับคล้ายๆกับอเล็กซานเดอร์อีซัคครับแต่ก็ที่สำคัญพวกเขาสามารถเล่นริมเส้นก็ได้นะครับหรือว่าจะเล่นในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้วก็ลีลาเนี่ยยิงประตูได้ค่อนข้างคมแล้วก็เฉียบขาดนะครับเกมที่เจอสเปอร์เนี่ยเขาลากจากริมเส้นแล้วก็ยิงด้วยขวาเสียบมุมชนิดที่ผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอเนี่ยไปสุดเหยียดครับแต่ก็พุ่งไม่ถึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับการที่ฟอร์มร้อนแรงแบบนี้นะครับก็ทำให้ทางแฟรงก์เฟิร์ตได้ตั้งค่า หัวของเอคิติเก้สูงเลยทีเดียวครับประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ล้านยูโรครับซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลเองก็มีเงินอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาแทบไม่ซื้อนักเตะคนไหนเข้ามาเสริมทัพเลยนะครับก็มีเงินเหลือๆในการคว้านักเตะฝีเท้าดีเข้ามาเสริมทัพซึ่งนักเตะอย่างเอคิติเก้ค่อนข้างที่จะตรงสเปคเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งฟอร์มร้อนแรงแล้วก็สามารถพัฒนาต่อได้แล้วเล่นได้ทั้งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าที่ทางลิเวอร์พูลขาดแล้วก็สามารถโยกไปเล่นริมเส้นได้นะครับซึ่งนอกจากฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วนะครับก็ยังมีทีมอื่นๆให้ความสนใจในตัวของเอคิติเก้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมไปถึงนิวคาสเซิลด้วยนะครับถ้าลิเวอร์พูลจะเอาจริงกับกองหน้ารายนี้ก็ต้องเร่งเครื่องแล้วก็รีบปิดจ็อบให้ได้นะครับก่อนที่จะโดนบรรดาเพื่อนร่วมทีมในลีกเนี่ยกระชากตัวเอคิติเก้ไปร่วมทัพนะครับซึ่งแน่นอนครับนอกจากทีมจากฝั่ง premierleague แล้วครับทีมในลาลิก้าสเปนในหลายๆทีมก็ล็อกเป้าแล้วก็เล็งตัวเอคิติเก้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าฟอร์มการเล่นฟอร์มการเล่นกำลังร้อนแรงมากๆนะครับสุดท้ายลิเวอร์พูลจะได้ตัวเอคิติเก้มาเสริมทัพหรือไม่ต้องติดตามในซัมเมอร์นี้ไม่ใช่เฉพาะเอคิติเก้นะครับเพราะว่าฤดูกาลหน้าลิเวอร์พูลเองก็เตรียมเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหลังแบ็คขวากองกลางกองหน้าแล้วก็ปีกครับเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ทีมสามารถป้องกันแชมป์ premierleague อังกฤษได้ในฤดูกาลหน้านั่นเองแล้วก็เป็นการถ่ายเลือดใหม่ด้วยนะครับเพราะว่าทางลิเวอร์พูลก็ต้องการที่จะลดค่าเฉลี่ยนักเตะให้มีค่าเฉลี่ยที่น้อยลงจากเดิมด้วยครับแต่ที่แน่ๆครับบอกได้เลยว่าในซัมเมอร์นี้การล่าอีคิติเก้จะเดือดอย่างแน่นอนนะครับแฟนบอลลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นยังไงกับดีลนี้กันบ้างนะครับคอมเมนต์มาคุยกันเห็นด้วยในการซื้อเอคิติเก้หรือว่าให้สโมสรทีมรักเนี่ยไปซื้อนักเตะคนอื่นนะครับนี่เป็นคอนเทนต์รวมไปถึงข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เราหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงแล้วก็หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวจากแวดวงฟุตบอลทั่วโลกไปที่คอมมูนิตี้ฟุตบอลบ้านเขียว @เอ็ม ที หนึ่งห้า ครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ